ว่าไปแล้วเราผิดไหม ที่โกรธที่หึงหวง เพราะผู้หญิงในเกม เรากับแฟนคบกันมาได้ปีกว่าแล้ว แฟนเราเป็นคนที่ติดเกม แต่ก่อนเราก็เล่นกับเขา สักพักเราก็ค่อยห่างออกจากเกม เพราะงานเยอะ แต่บางทีถ้ามีเวลาเราก็จะเล่นกับเขา มีวันหนึ่งเขาได้เล่นเกมกับน้องผู้หญิงในเกม และได้คุยต่อหน้าเราที่นั่งอยู่ ซึ่งเขาได้พูดเพราะพูดจาดีมาก ดีกว่าที่พูดกับเรา เราเผลอได้ยินเขาพูดคำหนึ่งว่า น้องวายที่รักของพี่ ในตอนนั้นเราเคืองมากแต่เราไม่พูด เขาก็พูดคุยกันโดยไม่หันมามองเราเลย ในวันต่อมาเราก็ได้พูดเรื่องนี้กับเขา เขาก็ได้บอกว่าเป็นแค่น้องในเกม เป็นน้องที่สนิทกันมาก พูดจาด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี รู้จักกันมาตั้งแต่คบเราได้ตอน สี่ถึงห้า เดือน ในช่วง สี่ถึงห้า เดือนนั้น เรายังเล่นเกมกับแฟนเราอยู่ตลอด แต่เราไม่เคยเห็นน้องคนนี้มาเล่นด้วยเลยสักครั้ง แล้ววันนั้นเราก็ได้ลองไปเล่นเกมกับแฟนเราว่าการกระทำจะแตกต่างกันไหม และการกระทำมันก็แตกต่างกับน้องคนนั้นมากจริงๆ เขาพูด